ดีค่ะชีวิตดีดีที่นี่ ยู เค นะคะมา ดาเพิ่งตื่นลงมาดาจะมาดูว่าก็เป็นยังไงเมื่อคืนนี้แค่นอนข้างล่าง เฮ้ย โอ้ไม่อยู่ อุ้ยตายแล้ว เมซี่ โอ้ โอ้หนูไปอยู่ไหนมา Hello, good morning darling, good morning. โอ้ good morning โอ้ยทำไมโอ้มานอนที่โซฟาเหรอลูก โอ้มาอยู่ที่โซฟา โอ้ good morning darling โอ้โอ้ are you alright? อ๋อ ดืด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 อืมก็มานอนนี่ มานอนนี่ไม่เห็นเอาเหีย come get right, come on, come this way, this way. โอเคนางจะออกข้างนอก โอเค no barking, no barking. ไปไปฉี่ <laughs> เออ อากาศดีค่ะวันนี้เพื่อนๆดู วันนี้อากาศดี ไปไปหาฉี่ซะลูกไป อากาศดีดีค่ะวันนี้อีกแล้ว ที่นี่อังกฤษนะคะ ที่นี่อังกฤษนะคะ โอ้ ยังเหลือให้เก็บอีกนี่ค่ะยังยังเดี๋ยวค่อยมาเก็บค่ะวันนี้ สมาชิกค่ะ เพราะว่าเพื่อนเขามาฝากไว้ <laughs> พ่อแม่ไม่อยู่โอ้ยเพื่อนๆดูดู fig ดา นู่นเห็นไหมคะน่ะสองลูกเลยนู่นน่ะ ลูกตะติ้งนง โอ้ยนวลอีก โอ้นี่อีกค่ะ <laughs> ตายนู่นอีก อากาศดีดีที่นี่ ยู เค ค่ะวันนี้ อากาศก็จะดีอีกแล้วค่ะวันนี้ มีความสุขกันทุกคนนะคะ